วันนี้จะมาเล่าเรื่องภาพยนตร์คร่าวๆที่เคยไปดูมาคือเรื่อง ผีสิงผีหรือ Blackhead นะ คือเรื่องราวคร่าวๆมันมีอย่างนี้ก็คือว่าไอริสซึ่งเป็นนางเอกเนี่ยได้ไปเยี่ยม แบล็กเฮดซึ่งเป็นซึ่งแปลงร่างเป็นเอ่อโอเว่น เขาแสดงความโกรธที่ไอริสกลายเป็นเจ้าของผับคนใหม่ และเผยว่าเขาทิ้งไอริสกับแคทเธอรีนไปเพื่อปกป้องพวกเธอ เขาอธิบายว่าเบคเฮดนั้นควบคุมไม่ได้ คือตัวผีเนี่ยแล้วก็ฆ่าไม่ตาย แล้วก็วินวอนขอร้องให้ไอริส ไม่ให้เรียกมันกลับมาอีก เธอก็พยายามเผาโฉนดของตัวอาคารแต่ก็ไม่สามารถทำลายได้ ซึ่งพิสูจน์ว่าเธอกลายเป็นนักโทษของอาคารและ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่ นั้น แคทเธอรีนกลับมาที่ผับแล้วก็ไปเยี่ยมแบ็คเฮด ซึ่งใช้กระดาษแผ่นหนึ่งจากบ้านของ โฟกเลอร์เพื่อแปลงร่างเป็น โฟกเลอร์ เขาเล่าเรื่องเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อนที่พี่น้องลึกลับกลุ่มหนึ่งได้ไต่สวนแม่มด เด็กที่มีพลังในการอัญเชิญวิญญาณ และเผานางทั้งเป็น นางกลับมาในฐานะวิญญาณพยาบาทและทำลายชีวิตของพวกเขา ต่อมากลุ่มพี่น้องนั้นจึงทำพิธีกรรมเพื่อผนึกวิญญาณของเธอไว้ในหลุมฝังศพใต้ดิน หลายทศวรรษต่อมากลุ่มนี้ก็เปิดหลุมนั้นขึ้นมา เพื่อใช้พลังของเธอในการเรียกวิญญาณผู้ตาย สมาชิกกลุ่มเริ่มป่วยและตายไปทีละคน เหลือเพียงผู้เช่า เฝ้าคำสาปเพียงคนเดียว ในแต่ละรุ่น คือผู้ที่ลงชื่อในโฉนดทรัพย์สิน แบ็คเฮดโจมตีแคนทรีและขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน ไอริสลงไปในห้องใต้ดินและได้ยินเสียงร้องของเคที่ จากรูในผนัง แม้จะได้คำเตือนจากพ่อเธอก็ยังตัดสินใจเข้าไปดูเข้าไปในรู ซึ่งเป็นทางเดินซับซ้อนที่ขุดไว้ ในหิน ไอริสพบศพของแคที่และถูก แบ็คเฮดไล่ตามกลับมาก่อนจะได้รับความช่วยเหลือจากนิส ไอริสตัดสินใจปิด ทางเข้ารูนั้นเพื่อขังแบ็คเฮดไว้ และ หยุดไม่ให้มันใช้ ผู้คนในการเพิ่มพลังอำนาจนะครับ แต่ว่านีทก็ ใช้ยานอนหลับ ไอไอริสแล้วก็พูดกับแบ็คเฮดว่าเขาอธิบายว่าเขาต้องการเป็นเจ้าของอาคาร เพื่อจะได้พูดคุยกับซาร่าได้ตลอดเวลา เขาพยายามเซ็นชื่อในโฉนด แต่ลายเซ็นกลับจางหายไป แบ็คเฮดตัวตัวตัวปีศาจนะครับ ก็แปลงร่างเป็นซาร่า แล้วนีดก็เปิดเผยว่าในคืนที่เธอตาย เขาได้ให้ยานอนหลับเธอก่อนที่เธอจะขับรถ ซาร่าพยายามเกลี้ยกล่อมให้นีดฆ่าไอริสเพื่อเขาจะได้เป็นเจ้าของผับและอยู่กับเธออีกครั้งหนึ่ง นีดจึงโจมตีไอริสและไล่ล่าเธอทั่วผับ สุดท้ายพวกเขาขึ้นไปบนหลังคา และได้การต่อสู้กัน นีดผลักไอริสตกลงไปจนเสียชีวิต นีดมอบโทรศัพท์ของไอริสให้แบ็คเฮดเพื่อให้มันแปลงร่างเป็นไอริส เขาบอกว่าตัวตัวเองควรได้รับ <coughs> ควรได้ควบคุมอาคาร แล้วแต่ไอริสชี้ให้เห็นว่าชื่อของเธอยังอยู่ในโฉนด แปลว่าแบ็คเฮดที่อยู่ในร่างไอริสก็ควบคุมตัวเองได้แล้ว จากนั้นเธอก็ฆ่านีดสุดท้ายเผยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแผนที่แบ็คเฮดวางไว้ก็คือตัวปีศาจนั่นเองนะล่อลวงล่วงหน้าอย่างแยบยลและเมื่ออยู่ในร่างของไอริสมันก็สามารถเดินออกจากอาคารได้อย่างอิสระ ขณะที่อาคารถูกไฟไหม้จนมอดไหม้อันนี้ก็คือเรื่องเล่าที่ผมมาเล่าคร่าวๆนะครับ แล้วก็ท่านไปสามารถดูภาพยนตร์เต็มเรื่องได้นะซึ่งเรื่องโดยย่อก็คือว่าไอตัวไอริสเนี่ยหญิงสาวที่ได้รับมรดกผับเก่าแก่แห่งแห่งแห่งหนึ่งเนี่ยโดยรู้ว่าเธอเป็นเจ้าของผับโดยโฉนดที่ต้องคำสาปเนี่ยเอ่อได้ผูกวิญญาณร้ายไว้กับตัวอาคาร ผีร้ายตัวนั้นชื่อว่าแบ็คเฮดวิญญาณของหญิงสาวในอดีตที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกเผาทั้งเป็น โดยกลุ่มลึกลับเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อน หลังถูกผนึกไว้ในหลุมฝังศพใต้ดิน วิญญาณแม่มดกลับมาอีกครั้ง โดยได้รับการพลังจากอัญเชิญผู้ตาย โดยเธอสามารถแปลงร่างเป็นคนที่เรียกเอ่อเป็นคนที่ผู้เรียกต้องการพบได้ ซึ่งมักนำไปสู่การล่อลวงและความตาย จุดหักเหก็คือเมื่อไอริสพยายามทำลายโฉนดแต่ก็ไม่สำเร็จ แล้วพบว่าเธอไม่อาจหนีจากบทบาทผู้สืบทอดคำสาปได้โฉนดนั้น <coughs> โฉนดนั้นผูกมัดผู้ลงชื่อกับการดูแลปีศาจและทำให้แบ็คเฮดใช้ร่างผู้ตายเพื่อควบคุมจิตใจคนเป็น เมื่อนีดพยายามควบคุมเบคเฮดเพื่อสื่อสารกับอดีตแฟนเก่าที่ตายไปแล้ว เอ่อเขาก็ถูกล่อลวงให้ฆ่าไอริสเพื่อสืบทอดกิจกรรม ไอ้สืบทอดไอ้กรรมสิทธิ์ แต่ความจริงกลับกลายเป็นว่าเบคเฮดต้องการหลุดพ้นจากอาคารและต้องการร่างของไอริส ที่ยังมีชื่อเป็นเจ้าของอยู่ สรุปก็คือ แบ็คเฮดวางแผนทั้งหมดเพื่อ ลงมือผ่าร่างไอริส และเมื่อสังหารนิดสำเร็จก็สามารถเดินออกจากอาคารได้อย่างเสรี ขณะที่อาคารนั้นถูกไฟไหม้ เรื่องราววิญญาณก็ได้ถูกปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในที่สุด ประเด็นสำคัญก็คือโฉนดคำสาปเนี่ยเป็นชื่อ ผู้สืบทอดคำสาปโดยการหลีกเลี่ยงไม่ได้ เบคเฮดก็คือวิญญาณที่พยายามที่จะควบคุมร่างคนตายเพื่อใช้ความรักความโหยหา เอ่อ ความผิดของคนเพื่อล่อลวงให้ฆ่ากันเอง แล้วก็พยายามควบคุมความตายซึ่งนำมาสู่หายนะ ซึ่งนีดเนี่ยเขาต้องการสื่อสารกับผู้ตายแต่กลับกลายเป็นเหยื่อซะเองนะก็คือตัวพระเอกอะนีดเนี่ยนะ ผีไม่ได้ถูกขัง โดยสรุป แต่มนุษย์ต่างหากที่ถูกผูกพันกับกรรมในอดีตของตน ซึ่ง อืม ผมดูภาพยนตร์เนี่ยผมได้ข้อสรุปว่า นึกถึง เหตุการณ์ เอ่อในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์อะไรนะน่าจะเรียกว่าเออพระคัมภีร์เก่า ในหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบแปดข้อที่เจ็ดถึงยี่สิบ โดยย่อๆนะฮะก็คือว่า ซามูเอลกับแม่มดแห่งแอนดอร์ คือซามูเอลเนี่ยไปหาหญิงส่งเจ้าเข้าผีเพื่อเรียก <coughs> ขอโทษแก้ไข เออหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบแปดข้อที่เจ็ดถึงยี่สิบเนี่ย ก็คือซาอูล กับแม่มดแห่งแอนดอร์ เรื่องราวก็คือว่าซาอูลเนี่ยไปหาหญิง ส่งเจ้าเพื่อเรียกซามูเอลขึ้นมาจากความตาย แล้วเออซามูเอลก็กล่าว กล่าวว่า เพราะการกระทำของเจ้าเช่นนี้เจ้าจะพ่ายแพ้ แล้วพระเจ้าจะประหารเจ้า นะ ก็คือ ถ้าเทียบกับเรื่องนี้ก็คือว่า อืม ก็คือว่าซาอูลเนี่ยได้ละเมิดพระบัญญัติที่พระเจ้าเนี่ยท่านทรงห้ามเอาไว้ไปเรียกวิญญาณของ เอ่ออดีต ศาสดา คือซามูเอลขึ้นมา ผลก็คือว่า ต้องพบจุดจบอย่างอนาถ ก็เหมือนเรื่องเบคเฮดเหมือนกัน นะคือการติดต่อกับคนตายเพื่อหวังควบคุมอำนาจหรือฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี่ยมันไปนำไปสู่การการถูกสาปแช่ง ก็คือเทียบกันเหมือนว่าเหมือนกับที่นีดเนี่ยต้องตายเพราะว่ายอมแลกชีวิตกับไอริสเพื่อเพื่อมาพบซาร่าอีกครั้งหนึ่ง นะ อืม แล้วก็ คิดถึงพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับซามูเอลบทที่ เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบหกแล้วมั้งนะคืออาคารและของต้องห้าม ก็คือความว่า แต่อาคารเอาสิ่งของที่พระเจ้าห้ามไว้ ความพ่ายแพ้และคำสาปตกอยู่กับ ทั้งประชาชนจนกระทั่งถูกลงโทษพร้อมครอบครัว เนี่ย อันนี้เป็นต้น ก็คือสรุปก็คือว่า พระเจ้าท่านทรงห้ามเราไปยุ่งกับสิ่งที่ท่านต้องห้ามโดยเฉพาะ สิ่งที่เป็นโลกหลังความตาย ซึ่งอันเนี้ย อืม ท่านห้ามไว้ในพระคัมภีร์เก่าชัดเจนเช่น เลวินิตี้บทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเจ็ด ชายหรือหญิงใดที่เป็นคนทรงหรือเป็นพ่อมดหมอผีจะต้องถูกประหารถึงตาย หรือเฉลยพระธรรมบัญญัติบทที่สิบแปดข้อที่สิบถึงข้อสิบสอง อย่าให้พบสู่เจ้าผู้ผู้ใช้เวทมนต์ผู้ปรึกษาวิญญาณผู้ตายเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ สะอิดสะเอียนต่อพระยาเวห์ ก็คือจุดประสงค์ก็คือไม่ต้องการให้เราไปยุ่งกับ คนที่เป็นทูตติดต่อวิญญาณเพราะมันจะทำให้ระบบที่พระพุทธเจ้าทรงวางระบบเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายเนี่ย มันเสียหายระบบและวิญญาณชั่วทั้งหลายเนี่ยมันก็จะแฝงตัวเข้ามาสิงสู่ มาทำให้เราวิปลาสผิดเพี้ยนไปได้ ซึ่งเป็นคำเตือนในพระคัมภีร์ไบเบิล แล้วก็สอดคล้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็จะมาเล่าแค่นี้แหละครับขอบคุณ